จุดเด่นของ iPad ก็คือมีหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่า iPhone การแสดงผลก็ชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากกว่า ทำให้แอปพลิเคชันหรือเรียกสั้นๆว่าแอปของ iPad ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับหน้าจอ โดยทาง Apple จะใช้ตัวหนังสือ เอช ดี ต่อท้าย และที่สำคัญ iPad ยังสามารถใช้อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book ได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นแอป โฟร์ดี Reader ที่ใช้สำหรับอ่านหนังสือจากเว็บไซต์ โฟร์ ดี บุ๊ก ดอท คอม นั่นเองค่ะ หนังสือสนุกกับแอป iPad และ iPad สอง เล่มนี้ จะรวบรวมแอปที่เป็นทั้งเกม แอปเกี่ยวกับหนังสือ แอปเกี่ยวกับรูปภาพ หรือแม้กระทั่งแอปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เรียบเรียงโดยชนิดาพุทธิวัฒนานนท์ นักเขียนบล็อกแก๊งชื่อดัง Phenomenon ซึ่งชาวเน็ตรู้จักกันเป็นอย่างดี ที่สำคัญแอปที่แนะนำส่วนใหญ่เป็นฟรีแอป โดยจะเริ่มตั้งแต่การแนะนำระบบปฏิบัติการ iOS ของเครื่อง iPad รวมถึงคุณลักษณะเบื้องต้นที่ควรรู้เกี่ยวกับตัวเครื่อง ที่ขาดไม่ได้คือเกมบน iPad ที่มีตัวอย่างของฟรีเกมพร้อมทิปส์เล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่น ถัดมาเป็นแอปเพื่อการสื่อสารและบันเทิง และแอปสำหรับการถ่ายภาพและแต่งภาพสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพและโพสต์อวดเพื่อนๆ ปิดท้ายด้วยวิธีการสมัคร Apple ไอ ดี เพื่อโหลดแอปมาใช้ใน iPad แบบง่ายๆค่ะ พิเศษเช่นเคย โลกยามเช้ามีหนังสือออนไลน์เล่มนี้มาแจกให้ฟรี ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่า โฟร์ ดี บุ๊ก มาที่ สี่แปดสาม แปดเก้าเก้าศูนย์ รับคูปองดาวน์โหลดทันที แจกแค่ ห้า รางวัลเท่านั้นนะคะ จะได้เลือกแอปฟรีมาเล่นบน iPad ได้ทุกที่ค่ะ